สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมกับผมช่างแพ็คเอาวันนี้จะทำการปะยาง รถไถคูโบต้าส้มครับ พร้อมแล้วรับชมกันเลย หัวจุกขาดครับ
มันสิยากอยู่ตัว สร้างเหรอติดบอกเลย
งานเข้าแล้วครับ ต้องวิ่งกลับไปทำจุกที่บ้าน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เผื่อมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวช่างแพ็กจะอัปเดตให้ได้ดู สำหรับคลิปนี้ก็ see you ครับ